สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับแม่หมอออมมี่กับเพจแม่ลูกผูกดวงนะคะ วันนี้เป็นคลิป random นะคะ เหมือนเดิมค่ะแม่หมอตั้งใจอธิษฐานจิต แล้วให้ไพ่สำรับนี้เป็น สื่อกลางบอกผ่านแม่หมอนะคะ ว่าช่วงนี้ความรักของคุณมีอะไรจะต้องระวังเป็นพิเศษไหมจะเกิดอะไรขึ้นสำหรับหนุ่มโสดสาวโสด หรือคนมีครอบมีครัวแล้ว หรือความรักไม่ชัดเจนก็ดูได้เนาะประมาณนี้ค่ะ โอเค เชื่อมั่นในตัวแม่หมอนะคะ เชื่อมั่นในไพ่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มเลย จริงๆแล้วคุณน่ะ มีอะไรบางอย่าง ที่แบบต้องยอมจำนนกับคนคนนี้หรือเปล่าคะบางคนอาจจะอยู่ด้วยความที่แบบไม่ได้รักไม่ได้ชอบในช่วงแรกนะ อยู่ด้วยความจำนนอะไรก็แล้วแต่ที่แบบพ่อแม่ให้ชอบกัน หรือคุณอาจจะแบบ มีอะไรที่แบบ ยอมจำนนน่ะที่จะต้องอยู่กับคนคนนี้โดยที่คุณไม่ได้ทันได้ตั้งตัวหรือตั้งใจนะคะ เป็นอะไรที่แบบเกิดขึ้นโดยกะทันหัน เกิดเหตุโดยที่คุณไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ มันมีการที่แบบทำให้คุณต้องมามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับเขาถึงเรื่องเซ็กเซิร์กนู่นนี่อะไรก็แล้วแต่คุณ มีอารมณ์แบบนั้นไปแล้วนะคะ ซึ่งในใจของคุณเองแม่หมอมองว่าคุณเองก็มีตัวเลือกเยอะนะ ไม่ใช่ไม่มีนะคะ แต่ไอ้เรื่องความรักอันเนี้ยมันอาจจะไม่ใช่คุณไม่ชอบเขาเลย แต่เหมือนกับมันโดนแบบขืนใจอะไรอย่างเงี้ยในครั้งแรกที่คุณอาจจะไปมีอะไรกับเขาอะไรแบบเนี้ย เป็นการมัวเมาอะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบทำให้คุณไม่ได้ตั้งตัวค่ะอาจจะแบบไปกินเลี้ยงกันแล้วต่างคนต่างเมาอะไรแบบเนี้ยอะไรเงี้ยเลยทำให้คุณต้องแบบมาคบกันโดยแบบไม่ทันได้ตั้งตัวอะไรแบบนี้ก็ได้ มันก็เลยทำให้มีครั้งที่1 2 3ตามมาอะไรแบบนี้นะคะ เป็นคุณก็ได้ที่มีตัวเลือกเป็นเขาก็ดีที่มีตัวเลือกเยอะพอสมควรมีคนคุยอะไรแบบนี้นะคะ แต่แม่หมอมองว่าเขาเองกับคุณน่ะเขาเองก็จะทำให้ดีที่สุดนะเมื่อเหมือนกับว่าเขาจะมีความรับผิดชอบในตัวคุณนะคะถึงก่อนหน้านี้อาจจะไม่ได้ชอบไม่ได้ปิ๊งปังรักแรกอะไรกันแบบนี้ก็เถอะ แต่เขาก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดเอาใจคุณให้ดีที่สุดหรือจะรักคุณให้มากที่สุดอะไรแบบเนี้ยแต่แม่หมอมองในไพ่สรุปอะค่ะก็ให้ระวังด้วยอะไรที่คุณคิดว่าดีจบเคลียร์แล้วจำได้ไหมไพ่ใบนี้ที่บอกว่ามีตัวเลือกนั่นแหละคนคนนี้จะเดินกลับเข้ามาในชีวิตของคุณกับเขาค่ะ เขาอาจจะถึงบอกไพ่อะไม่โกหกนะมันเป็นอะไรที่ไม่ทันได้ตั้งตัวซึ่งแม่หมอมองว่าเขาเองอะมีเจ้าของอยู่แล้วมากกว่าค่ะเขามีตัวเลือกอยู่แล้วแล้วเขาเองเหมือนมาลุ่มหลงคุณมาชอบมาหลงไหลอะในรูปร่างภายนอกอะไรสักอย่างของคุณอะไรแบบนี้ค่ะมันเลยทำให้หนึ่งในนี้มีคนมีหน้าอกสวยหรือไปทำหน้าอกมาอะไรแบบนี้ด้วยนะคะมีแบบเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องเซ็กทำให้เขาอะหลงคุณก็ได้อะไรแบบนี้ค่ะตีตามหน้าไพ่นะคะแล้วก็เหมือนกับว่าคนคนนี้จะเดินมาแบบงงๆคำคุณเองก็งงๆเช่นเดียวกันเพราะคุณไปแบบ มี one night stand กับเขาโดยไม่ได้ทันได้ตั้งตัว มันก็เลยแบบเนี่ยทำให้คนคนนี้ต้องปรากฏตัวออกมาทำคุณ stun มากเลยนะ <laughs> บอกเลยนะคะ ก็ให้ระวังด้วยอะไรที่จะเกิดขึ้นนับแต่นี้ที่เราดูไพ่กันไป หรือบางคนอาจจะบอกว่าไอ้ความสัมพันธ์บ้าๆบอๆเนี่ยที่เกิดขึ้นแล้วอ่ะแม่หมอมันเกิดขึ้นแล้ว บอกเลยเดี๋ยวคนคนนี้ที่คุณกำลังดีๆกันอยู่กำลังมีความสุขเนี่ย นั่นแหละคนคนนี้เขาจะเดินกลับเข้ามาค่ะ อาจจะเป็นคนของเขาที่มีอยู่แล้วแล้วเขาไม่ได้บอกคุณอาจจะเป็นคนของคุณที่มีอยู่แล้ว แล้วคุณไม่ได้บอกเขาอะไรอย่างเงี้ยให้ระวังด้วยนะคะ คนคนนี้จะกลับมาแน่นอน แล้วมันจะทำให้เรื่องราวของคุณน่ะ ไม่จบอะหรือจบไม่สวยหรือมันจะมีภาคต่อไปอีกอะไรแบบนี้ค่ะ ประมาณนี้นะจ๊ะสำหรับวันนี้แม่หมอต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ